ค่ะว่าการชวนคนมาแล้วมี passive income เป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ขออนุญาตแชร์หน้าจอค่ะ กี้นะคะเข้ามาในธุรกิจศรีกรุงปี 2012 นะคะ เดือนกรกฎาคมปี 2012 ค่ะ ก็เข้ามาจากการอยู่ดีๆรู้สึกอยากขายประกันรถยนต์นะคะ ไปสอบบัตรนายหน้ามาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สมัครเข้ามาออนไลน์นะคะ ผ่านเว็บของพี่ตั้มค่ะ ผ่าน upline ชื่อคุณประวิทย์สะอาดนะคะ ต้องขอบคุณ upline นะคะ ที่เป็นผู้แนะนำจนกี้สามารถสมัครสมาชิกสำเร็จนะคะ แล้วก็อยู่ในสายงานทิพย์วิจิตรนะคะ ผ่านเว็บที่พัฒนาโดยพี่ตั้มอาจจากปี 2012 จนถึงปี 2015 ค่ะ กี้ทำงานนะคะทำงานออฟไลน์ทั้งหมดเลยค่ะ ไม่เคยรู้จักการตลาดออนไลน์ ไม่เคยซื้อ ad โฆษณาใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็ทำตามมีตามเกิดนะคะ แนะนำคนขายด้วยชวนด้วยขายด้วยชวนด้วยนะคะ อันนี้มาดูรายได้ปี 2015 นะคะ มาดูรายได้ถ้ามีเวลาเหลืออยากย้อนไปดูรายได้ปี 2012 2013 2014 กี้ก็ยินดีนะคะ ก็จะได้เห็นกราฟที่เติบโตอย่างสมเหตุสมผลตามการกระทำของเราเลยค่ะ คราวนี้ให้ดูปี 2015 เพราะว่าปี 2015 กี้ยังทำงานอยู่ค่ะ แล้วเริ่มหยุดทำศรีกรุงในปี 2016 นะคะ มาดูรายได้จากค่าแนะนำและค่าสายงานนะคะ รายได้ข้อ 2 กับข้อ 3 ค่ะ ที่เกิดจากการชวนคนนะคะ เดือนมกราคม เนี่ยค่ะ อยู่ที่ประมาณ 10,000 นะคะ แล้วก็เพิ่มเป็น 15,000 19,000 30,000 29,000 29,000 33,000 22,000 27,000 21,000 นะคะ 16,000 แล้วก็ 15,000 นะคะ รวมแล้วทั้งปีเลยค่ะ ปี 2015 เป็นปีที่กี้ยังทำงานอยู่ แล้วไม่ได้ทำการตลาดออนไลน์นะคะ แล้วก็เป็นการทำงานแบบไม่เคยผ่านหลักสูตรใดๆของบริษัทเลยค่ะ แต่ก็ปี 2015 นี่เองก็ต้องขอบคุณย้อนไปที่พี่สุด้วยนะคะ กี้ก็ได้เข้างาน First Step สัญจร เรียกได้ว่ากี้สมัครเข้ามา ออนไลน์ค่ะ ก็คือไม่ได้เข้าถึงช่องทางในการเรียนรู้ คืออาจจะแบบไม่ได้ใฝ่เรียนรู้เองนะตอนนั้นก็ได้นะคะ มีเครื่องมือแล้วก็เริ่มลงมือทำเลยค่ะ ปี 2015 ค่ะ ก็ได้เข้า First Step ครั้งแรกทำให้กี้เข้าใจแผนการตลาด MGM อย่างชัดแจ้งมากขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นปีที่กี้เรียกได้ว่าชวนคนมากที่สุดก็ว่าได้ค่ะ ก็ทำรายได้ค้างไว้นะคะ ในปี 2015 อยู่ที่ 270,000 บาทค่ะ และเมื่อปลายปี 2015 นั่นเองค่ะ คือกี้ก็ได้เลื่อนตำแหน่งนะคะ ในบริษัทประกันชีวิตไปเป็นผู้จัดการหน่วยค่ะ ได้รับภาระรับผิดชอบภารกิจค่ะ เรียกได้ว่าเราก็ปฏิบัติภารกิจเพื่อความเจริญก้าวหน้าในสายงานของเราอีกทีหนึ่งนะคะ เราก็เต็มที่กับตรงนั้นก็เลยเลือกที่จะโฟกัสงานตรงนั้นให้สำเร็จไปก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่ตัดสินใจทำก็สำเร็จลุล่วงตามแผนทุกๆอย่างเลยนะคะ มาดูค่ะ ปี 2016 ไม่ได้แตะธุรกิจศรีกรุงเลยนะคะ เพราะว่าเราเต็มที่กับงานของเรามาก มาดูรายได้จากค่าสายงานของปี 2016 ที่ไม่ได้ทำงานเลยค่ะ เดือนมกรานะคะ 29,000 กุมภา 36,000 25,000 29,000 32,000 28,000 30,000 24,000 30,000 28,000 19,000นะคะ แล้วก็ 24,000 รวมแล้วทั้งปีของปี 2016 นะคะ รายได้จากค่าสายงานศรีกรุง 340,000 ค่ะ 339,000 บาทค่ะ ก็ตีกลมๆเป็น 340,000 บาทจากการไม่ได้ทำงานอะไรเลยนะคะ รายได้ตรงนี้มากกว่าเงินเดือนเดือนแรกที่กี้ได้หลังจากเรียนจบปริญญาตรีอีกนะคะ โอเค ไปดูกันค่ะ ปี 2017 เป็นปีที่ 2 ที่กี้ไม่ได้ทำงานนะคะ ไม่ได้ทำงานเลย ก็เราก็ดู ผ่านๆข้ามๆไปก็ได้นะคะ ก็สิ้นปีนะคะ รายได้อยู่ที่ 270,000 บาทนะคะ ก็ไม่เคยต่ำกว่าเดือนละ 20,000 เลยนะคะ รายได้เฉลี่ยก็ไม่ต่ำกว่าเดือนละ 20,000 บาทค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งปีที่ไม่ได้ทำงานศรีกรุงเลยค่ะ และมาดูปี 2018 ก็เป็นอีกปีที่หยุดไม่ได้ทำงานศรีกรุงเลย รายได้ค่าสายงานนะคะ ก็ยังคงเป็น 27,000 26,000 คือก็เดือนละ 20,000 กว่าเรื่อยๆนะคะ มาดูค่ะ หลักฐานชัดเจนของการไม่ได้ทำงานเลยนะคะ คือกี้อ่ะไม่ได้ทำงานเลย แล้วศรีกรุงก็โอนเงินให้กี้โอนเงินให้จนชินจนเราคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่ศรีกรุงจะต้องโอนเงินให้เรานะคะ มาดูค่ะ เกิดอะไรขึ้นที่เดือน 8ทำไมไม่มีค่าสายงานเข้านะคะ ก็จำได้ไหมคะ ช่วงต้นกี้บอกว่ากี้สมัครเข้ามาเดือน 7กี้สมัครเข้ามาเดือน 7 ปี 2012 ค่ะ แล้วถ้าเราเข้าระบบศรีกรุงบ่อยๆ เราก็จะเห็นนะคะ ระบบศรีกรุงจะเตือนต่ออายุล่วงหน้าเราประมาณ น่าจะประมาณ 2-3 เดือนเขาก็เตือนต่ออายุแล้วค่ะ แต่กี้คือไม่ได้เข้าระบบเลย ลืมต่ออายุสมาชิกปีละ 200 บาทนะคะ ลืมต่ออายุปีสมาชิกปีละ 200 บาทค่ะ ก็ทำให้เดือน 8 นะคะ ไม่มีค่าสายงานเข้า แต่ว่า ค่าสายงานที่ไม่เข้าในเดือน 8 หายไปไหนไหมคะ คำตอบก็คือไม่ได้หายไปไหนนะคะ พอเราทำเรื่องต่ออายุเจ้าหน้าที่น่ารักมากโทรมาตามค่ะ ค่าสายงานไม่เข้าเนื่องจากสมาชิกรหัสปิดนะคะ กรุณาโอนเงินค่าต่ออายุมาเพื่อต่อรหัสรับรายได้ด้วยกี้ก็โอนไป 200 บาทเป็นการต่ออายุนะคะ แล้วก็ค่าสายงานก็มาทบเข้าให้ในเดือน 9 นั่นเองค่ะ แล้วก็สิ้นปี 2018 นะคะ กี้ก็ได้รายได้ ค่าสายงานทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ 286,000 บาทค่ะ แล้วอะไรอะคะพี่บอสที่ทำให้กี้กลับเข้ามาก็ต้องขอบคุณทีมงานของกี้ทุกคนเลยนะคะ ที่มีใจรักการเรียนรู้อยากจะไปงานสัมมนาเหนื่อย 3 ปี happy ชั่วโคตรแล้วก็ขอบคุณผู้นำทีมงานนะคะพี่เปิ้ลกับพี่ตั้มที่ คือตบให้กี้เข้าสู่เส้นทางค่ะ บอกให้กี้มางานสัมมนานี้สิเหนื่อย 3 ปี happy ชั่วโคตรค่ะ กี้ก็กลับมาในงานสัมมนานะคะ แล้วก็ด้วยแบบฟ้าฝนเป็นใจหรืออะไรไม่รู้นะคะ มาสายค่ะ แล้วที่นั่งว่างคือหน้าสุดอย่างเดียวเลยค่ะ แล้วก็ในงานนั้นเป็นงานที่แบบมีกล้องมีสื่อมวลชนเยอะมากแล้วเราแบบอยู่หน้าสุด ถ้าแบบไม่ตั้งใจก็อยู่ไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นกี้ก็เลยจดจ่ออยู่หน้าเวทีตลอดเลยค่ะ ก็ได้เห็น ก็ได้เห็นตัวอย่างของความสำเร็จมากมายค่ะแล้วก็หนึ่งในคำพูดที่จุดประกายความคิดเปลี่ยนชีวิตการทำงานในศรีกรุงของกี้นะคะก็คือคำพูดของพี่ตั้มที่บอกว่าผมได้ทุกอย่างจากการทำสิ่งเดียวและในวันนั้นนะคะก็เป็นวันที่กี้ รวมเลยค่ะรวมงานของกี้ให้งานประกันมันคืองานประกันอยู่แล้วอ่ะของที่มันเกิดมาคู่กันเราจะไปพยายามแยกมันออกทำไมในวันนั้นนะคะกี้ก็เลยคิดได้เลยว่ามันคือเรื่องเดียวกันประกันชีวิตกับประกันวินาศภัยมันคือเรื่องเดียวกันของเกิดมาคู่กันอย่าไปแยกมันออกกี้ก็เลยรวมทั้งสองสิ่งเป็นสิ่งเดียวกันแล้วก็ลงมือกลับมาทำศรีกรุงค่ะแล้วก็ทำประกันชีวิตไปด้วยทั้งสองอย่างค่ะกลับมารวมให้เป็นหนึ่งเดียวแล้วก็ทำงานเดียวแต่ได้ผลลัพธ์สองทางก็เลยทำให้ทั้งงานประกันชีวิตก็รุ่งเรืองเฟื่องฟูงานประกันศรีกรุงก็เรียกได้ว่ากลับมาเฟื่องฟูนะคะคราวนี้มาดูกันค่ะ หลังจากที่เราได้สร้างไว้แล้วนะคะคำพูดที่บอกว่าแผนการตลาด MGM เหนื่อย3ปี happy ชั่วโคตรพี่ตั้มได้บอกไว้นะคะกี้สมัครเข้ามากลางปี 2012 นะคะกี้ทำงานปี 2012 2013 2014 2015 ทำงานประมาณ3ปีครึ่งนะคะเหนื่อย3ปีครึ่งใช้คำว่าเหนื่อยกี้ก็ละอายใจมากๆเลยนะคะถ้าใช้คำว่าเหนื่อยนี่ละอายใจสุดๆเพราะว่า1เดือน recruit อยู่ประมาณ1คนนะคะ1เดือนประมาณคน2คนคน2คนจำได้เลยค่ะเป้าหมาย recruit ฉันจะ recruit เดือนละ1คนอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นเป้าหมายของตัวเองนะขณะนั้นใช้คำว่าเหนื่อยก็ไม่ได้เรียกว่าก็ทำไปตามประสาคนรู้บ้างไม่รู้บ้างแต่ลงมือทำอะค่ะทำงานอยู่ประมาณ3ปีแล้วหยุด3ปีเห็นไหมคะถ้าจะใช้คำว่า happy ชั่วโคตรก็ไม่ได้ผิดอะไรเพราะถ้าเทียบรายได้จากที่กี้เรียนจบปริญญาตรีทำงานปีแรกได้เงินเดือน10,000 กว่าบาทนะคะเรียกได้ว่า3ปีที่กี้หยุดทำงานไปไม่มีปีไหนได้รายได้น้อยกว่าเงินเดือนที่กี้ทำงานประจำในช่วงปีแรกหลังจากเรียนจบเลยนะคะถ้าวิถีชีวิตของกี้ยังเหมือนเดิมกับตอนที่เรียนจบมาใหม่ๆก็เรียกได้ว่าสบายชั่วโคตรได้แล้วค่ะนั่นคือข้อที่1นะคะคอนเซปต์เหนื่อย3ปี happy ชั่วโคตรเป็นจริงค่ะพิสูจน์มาแล้วต่อไปข้อ2ที่บอกว่า ตำแหน่งขึ้นแล้วขึ้นเลยไม่ปรับตกนะคะก็กี้ปีที่หยุดไปคืออยู่ระดับ2นะคะก็ยังคงเป็นระดับ2มาตลอดลืมต่ออายุสมาชิกรหัสปิดไปต่ออายุกลับมาเหมือนเดิมศรีกรุงก็ยังให้กี้อยู่ระดับ2เหมือนเดิมเลยนะคะและข้อ3ที่บอกว่าไม่ต้องรักษายอดก็ชัดเจนเลยค่ะไม่ต้องรักษายอดจะเห็นว่ากี้ก็ไม่ได้ มีรายได้จากค่าคอมขายส่วนตัวเลยนะคะเราก็ไม่ต้องรักษายอดก็เป็นจริงค่ะเพราะฉะนั้นหยุดทำงานมีรายได้ตำแหน่งปรับแล้วไม่ปรับลดแล้วก็ไม่ต้องรักษายอดทั้งหมดที่เป็นคำโฆษณาของแผนการตลาด MGM ด้วยความดื้อส่วนตัวนิดหน่อยด้วยความเป็นตัวของตัวเองนะคะก็ได้พิสูจน์มันด้วยความบังเอิญมาหมดแล้วค่ะว่าทุกอย่างเป็นไปตามแผนการตลาดจริงๆคราวนี้อยากจะฝากทุกท่านเป็นกำลังใจค่ะว่า คือวันที่เราหยุดไปค่ะโอเคเราหยุดไปธุรกิจตรงนี้ค่ะมันเป็นธุรกิจของใครก็ตามค่ะที่ลงมือทำความสำเร็จมันอยู่ในเส้นทางอยู่แล้วถ้าเราลงมือทำแล้วเราทำถูกเรื่องยังไงเราก็ไปพบกับความสำเร็จค่ะคนที่ไม่สำเร็จมีพี่ท่านหนึ่งในห้องวิชาการนะคะพูดไว้ว่าคนที่ไม่สำเร็จมีแค่2คนเท่านั้นคือ คนที่ไม่ทำกับคนที่หยุดทำเร็วเกินไปค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้พอกี้กลับมาทำนะคะบอกเป็นกำลังใจค่ะปี 2019 ปักหมุดตั้งใจเลยค่ะลงมือทำกี้บอกกับตัวเองนะคะนั่งอยู่ข้างหน้าสุดบอกกับตัวเองว่า ถ้ามีเวทีต่อไปนะให้คนขึ้นไปแชร์ความสำเร็จบนเวทีคนสำเร็จกี้ก็บอกเลยหนึ่งในคนสำเร็จคนนั้นน่ะ เราแน่นอนต้องเป็นฉันสิแน่นอนเลยเพราะฉันทางหน้าสุดเลยนะแล้วฉันก็มีเป้าหมายที่จะเติบโตกับศรีกรุงแล้วกี้ก็ได้กลับมาทำงานศรีกรุงอีกครั้งหนึ่งค่ะเปลี่ยนความคิดนะคะชีวิตเปลี่ยนค่ะพอเปลี่ยนความคิด ชีวิตก็เปลี่ยนจริงๆค่ะจากเดิมที่ recruit ปีละ 8-9 คนเดือนมกราเดือนเดียวกี้ recruit มา9คนค่ะแต่ก่อนปีละ8
<coughs> สวัสดีครับ คุณกี้น่าจะหลุดไปใช่ไหมครับ
เป้าหมายค่ะเดือนกุมภานะคะเป็นเดือนที่กี้ได้
กี้ครับ
ต้นค่ะ
เมื่อกี้คุณกี้ค้างไปครับ
เอาเหรอคะค้างไปจังหวะไหนคะ
จังหวะที่
เดือนมกราหามา9 คน
อ๋อโอเคขอบคุณนะคะ ก็คือที่จะบอกว่า
ฟังอยู่ฟังอยู่ตั้งใจว่า
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก็คือปกตินะคะ recruit ปีละ 8-9 คนค่ะคราวนี้เปลี่ยนความคิดค่ะเปลี่ยนความคิดการกระทำก็เปลี่ยนไปด้วยเดือนมกราเดือนเดียวกี้ recruit ได้9คนคือตอนนั้นเนี่ยสดชื่นมากๆตอนนี้ recruit เดือนละ9คนคนอาจจะแบบเฮ้ย9คนเอามาอวดอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนั้นกี้ดีใจมากเลยนะคะจากสถิติปีละ 8-9 คนกี้เดือนเดียวได้9คนนะคะแล้วกี้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเปลี่ยนความคิดชีวิตมันเปลี่ยนแค่ความคิดอ่ะมันไม่ไหวแล้วต้องกลับมาประเมินตัวเองค่ะประเมินตัวเองว่าเราเปลี่ยนความคิดแล้วชีวิตเราเปลี่ยนจริงๆนะจากปีละ9คนกลายเป็นเดือนละ9คนแต่เมื่อเทียบกับเป้าหมายที่ตั้งไว้แล้วมันไม่ได้สอดคล้องกับเป้าหมายเพราะฉะนั้นเปลี่ยนวิธีคิดอย่างเดียวไม่พอเราต้องเปลี่ยนวิธีการด้วยค่ะกี้ก็เลยได้เปลี่ยนวิธีการนะคะเดือนกุมภาเป็นเดือนแรกค่ะที่ได้เข้ามาศึกษาการทำการตลาดออนไลน์นะคะกับศรีกรุงนะคะก็นั่งทำจนมันเกิดขึ้นจริงจนมันทำได้คือกี้ก็ใช้เวลาคืนเดียวค่ะทำแชทบอทตอบอัตโนมัตินู่นนั่นนี่ก็นั่งแบบทำไม่ได้ก็หาใน YouTube คำตอบนะคะก็คือเกรงใจผู้นำนะคะเกรงใจพี่ตั้มกลัวแบบคือพี่ตั้มพร้อม support ตลอดแต่ว่าเราก็พยายามถามพี่ตั้มให้น้อยที่สุดแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุดเพราะว่าเราเข้าใจว่าเขาคือผู้นำดูแลคนมากมายค่ะนี่ก็คือเป็นนิสัยพื้นฐานนะคะไม่ได้จริงๆค่อยโทรหาพี่ตั้มอะไรเงี้ยค่ะก็หาข้อมูล1คืนนะคะทำเพจทำ ทำเพจทำแชทบอทต่างๆนานาจนเสร็จนะคะก็เดือนปี 2019 นะคะเดือนกุมภาพันธ์เริ่มทำการตลาดออนไลน์แล้วมาดูรายได้นะคะจากเฉลี่ย 20,000 ใช่ไหมคะแล้วกี้ก็เดือน 5 ค่ะยอดถึงกลับมาทำงานได้แป๊บเดียวนะคะเดือน 5 ยอดถึงปรับระดับ1เลยแล้วก็เริ่มมีผลปรับระดับ1น่าจะประมาณเดือน 6 เดือน 7 นี่แหละค่ะของปี 2019 นะคะก็ รายได้ก็เริ่มเพิ่มนะคะจาก 20,000 กว่าก็เด้งมาเป็น 30,000 แล้วก็ 50,000 นะคะ 50,000 50,000 เรื่อยมานะคะเป็น 60,000 50,000 นะคะทีนี้เดือนสุดท้ายน้อยหน่อยเพราะว่าเราต้องส่งงานส่วนตัวค่ะทำยอดไปอิตาลีนะคะก็ได้ตั๋วนะคะแต่ว่าโควิดมานะคะอิตาลีพักก่อนก็คราวนี้มาดูปี 2020 ค่ะยังคงทำการตลาดออนไลน์อย่างต่อเนื่องจริงๆก็มีหยุดไปบางช่วงนะคะปี 2020 ค่าสายงานก็เริ่มเป็น 60,000 68,000 53,000 51,000 59,000 76,000 71,000 65,000 และ 83,000 นะคะเป้าหมายปีนี้ต้องเกินแสนนะคะอยากได้กำลังใจจังที่สุดพี่บอสคุณศรีกรุง ค่ะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเป็นบทพิสูจน์แล้วนะคะ
สุดยอด
จากแผนการตลาด MGM ทุกอย่างเลยค่ะขอบคุณค่ะ
สุดยอดจริงๆครับสุดยอดทั้งคนบรรยายสุดยอดทั้งแผนธุรกิจ เปิดกันให้เห็นเลยวันนี้ผมเห็นกับตาแล้ว นะครับ
นอนตายตาหลับแล้วนะคะใช่ไหมคะ
โอ้ตาเลยครับสงสัยมานานแล้วก็ เป็นงั้นจริงเหรอทุกคนเกิดคำถามในใจ วันนี้เคลียร์ครับ มันมีแบบนี้ด้วยจริงๆนะครับธุรกิจไหนครับ คุณลองคิดดู หยุดทำแล้วมันได้อะนะครับ เราหันหลังให้แล้วนะคุณกี้หันหลังให้เขาแล้วนะ เขายังตามไปโอนให้เข้าบัญชี ตาม
ตามค่ะ
สกิดบอกให้มาต่ออายุด้วย
น่ารักมากเป็นแผนการตลาดที่น่ารักมากเลยนะคะคือมีครั้งหนึ่งค่ะทีมงานที่บอกว่าเนี่ยน้องกี้รายได้พี่เกิน1.8 ล้านต่อปีค่ะแล้วพี่อ่ะไม่อยากเสียแวตอะไรต่างๆแล้วพี่ขอไม่รับรายได้ศรีกรุงได้ไหมคะกี้ก็เลยแบบขำแล้วบอกพี่หนูเสียใจด้วยจริงๆหนูไม่รู้จะแก้ยังไงคือพี่มีทีมงานแล้วอ่ะพี่ทำยังไงก็ได้คือไม่ว่าพี่จะทำยังไงอ่ะศรีกรุงก็ไม่ยอมที่จะหยุดจ่ายรายได้ให้พี่ค่ะอันนี้พี่ต้องรับไปนะคะแล้วสุดท้ายพี่เขาก็ขำแล้วก็กลับมาทำงานต่อใบอนุญาตทำงานปกตินะคะเพราะว่าศรีกรุงไม่ยอมหยุดจ่ายรายได้ให้ค่ะจะไปไหนก็ไม่รอดเลยค่ะนะคะ
โอ้
ก็เป็น
ก็ ระหว่างที่คุณกี้บรรยายนะครับก็มีสมาชิกหลายท่านชื่นชมแล้วก็ คุณกี้ มากนะครับคราวนี้มีคำถาม ล่าสุดนะครับถามว่า มีสมาชิกในทีมน้องกี้กี่คนครับ จากโค้ชโอ๊คถาม
ค่ะ โอเคก็ถ้ามีถามว่ามีกี่คนนะคะในวันที่กี้หยุดไปอะค่ะสมาชิกของกี้น่าจะมีประมาณ คิดว่าประมาณ800คนนะคะ 700-800 คนในวันที่ 700-800 คนในวันที่กี้มาดูอีกทีตอนปี 2018 ตอนที่จะกลับมาเริ่มใหม่อะค่ะตอนที่มันค้างไว้อยู่ที่ประมาณ 700-800 คนแล้วพอเรากลับมาทำงานนะคะกลับมาทำงานสมาชิกปัจจุบันเพิ่มขึ้นเป็น 3,300 คนนะคะ ในเวลา1 ปีกว่าๆค่ะ1 ปีกับอีก9 เดือนสมาชิกเพิ่มขึ้นมาเป็น 3,300 คนค่ะ
โอเคสุดยอดนะครับชัดเจนนะครับก็ เคลียร์ทุกคำถามนะครับ